ให้นะคะขอบพระคุณมากมาก
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ไลค์กดแชร์
กดได้ไม่ได้มันกดได้ไม่ได้
เอ้ากดอะไรไม่ได้กดอะไรสลูก
กดอะไรลูก
กดอะไรนะ
กดเอาแล้วนะแล้วก็มันกดไปด้วยไม่ได้
เออ
หน้าตาจริงจังพร้อมเลย ทำอะไรน่ะ
กินข้าว
เอามาดมมาเถอะนี่นะ โอ้เนาะ เลียพี่ปี้อยู่
เป็นไงหอมไหม
หอมบ่
ไม่เอาไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่หอมไม่ได้กินข้าวอยู่
มันไม่ได้เสือเด้มัน
อืม
มันเสือมือมันตั้งแต่เช้าแล้วค่อยซักให้มัน
หอมมาก ไปอาบน้ำได้แล้วลูกนะอาบน้ำนอน นั่นไงหมาใครมันน่ะ
มาใครอ่ะ จุ๊บจุ๊บก็มามามา
สวัสดีค่ะทั้งเจ็ดสิบสองท่านนะคะสวัสดีคุณโยง คุณบัวผัด น่ารักจังแอดมินน้อย
นั่นเด็กไม่กินข้าว
เขาพาเด็กตำหุ่งกินแล้ว คอยกับปันอยู่ตำหุ่งแล้ว
มันไม่เห็น
มาพาเด็กตำหุ่งกินก็ตำหุ่งว่าจับปุ๊บเป๊กปุ๊บเป๊กปุ๊บเป๊กแล้วต่อ ตอนหลวงยังไม่ได้ ไม่ทำได้มันตำหุ่ง
กินน้ำมันแล้วเจ้าก็พูดน้ำมันยังไม่ได้
นะมีแค่ควายก็ได้กินแล้วน้ำมาแล้ว อะไร
ไม่ได้อยากเล่นกับแออุ่น
ฮะ
อืม
อยากเล่นกับแอ
ไปเวลาอื่นแล้ว
ไม่ได้กินข้าวก่อน
อยากเล่นกับแออุ่น
เวลาอิ่มแล้ว
ไม่ได้อยากไปเล่นกับแออุ่น
น้ำไม่ได้ หืม
ไม่ได้อยากไปเล่น
อืม
อาบน้ำก่อนมันดึกแล้วลูก
อาบน้ำก่อนนะ
อยากไปเล่นกับแออุ่น
ครับ อาบน้ำก่อนนะ
อยากไปเล่นกับแออุ่น
ไม่เอานะมีนเดี๋ยวหนูออกมานะ
ไม่นอนได้นอนแล้ว ไม่นอน
อยากไปเล่นกับแออุ่น
เบดาจะนอนหนูพูดให้รู้เรื่องเบดาจะพักผ่อน
อยากเล่นกับอยาก ไปเล่นกับแอ
พรุ่งนี้เบดาจะทำงานเขาเหนื่อย
แอบุญ
แม่บุญดู แม่บุญอยู่บ้านนู้นไม่กลับบ้าน
มันอ้วนแล้วนะย่า
ฮะ
เลย
ฮะหมาน้อยมันอ้วนแล้วนะ
หนูต้องพูดให้รู้เรื่องนะ
บ้าน
ไปไปไปเรียกมาเลย แม่บุญ กลับบ้านแล้ว
มันอันนั้นเดี๋ยวมันกินอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเขาเทเทไว้น่ะ
น้อง โอ้ จะมาวันไหน
อืม
ไม่ทราบเหมือนกันนะคุณบัวผัดไม่รู้ว่าโอ้
มันก็เลยมากิน
กลับบ้านแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
จะมาวันไหนนะคะ คุณดุษฎีสวัสดีค่ะคุณสมศรีสวัสดีค่ะ
อืม
ยังไม่กินข้าวอาหารแมวเลย
จ้าต้องกลับมากินข้าวที่บ้านนะ
หืม
ไม่ฟังเลย
เฮ็ดหยัง
อืม
แอวุนอยากกินหู
ออรินจินะ
แม่บุญไม่ฟังเลยเนาะ
ทำไม ผัดเห็ดออรินจิ บอก
ก็ถือจะเฮ็ดอาหารต้มมาผัด มันมีขายอยู่
ผัดแต่อะไรมันถึงจะอร่อย
หืม
ผัดอะไร
ขนมหรอก
คือกันเนี่ยล่ะกับผัดคือกัน
แล้วผัดแบบนี้แหละอร่อยแซ่บ ได้เฮ็ดหลายกันไม่แซ่บต้องได้พักนะ
ผัดเห็ดแล้วเค็มๆนิดนึงนะ
เดี๋ยวเห็ดอ่อนเด้เนาะจะแกงเห็ด
อะไร
นวดอะไรสด
ต้มยำเห็ด
มีสองจอแล้วต้องทำได้สองอย่าง
และ
ในจอจะไม่หล่ออย่างนั้นเนี่ย
หืม
เนี่ย
นี่ผัด
ระวังติดเหลืองเด้อถ่ายคน
เอ้ยมันติดดำไปเลย
อืมคอยโหลดเลยจังเลย
ช่างอะไรได้ไม่ได้ ก็มีลิขสิทธิ์ไงก็ไปจดลิขสิทธิ์เอาไว้
แล้วแต่ ถ่ายภาพเฉยๆเนี่ยนะจดนี่ก็สิไง โหช่องใครช่องนั้นโดนเลยใช่ไหม
ไปเล่นของเล่นไหนคะ
ทรัพย์สินทางปัญญาไง
อาบน้ำ โอ้ของเล่นแมวบุญทิ้งหมดแล้ว
โดยเฉพาะย่องช่องยาที่นี่ถ้าถ่ายนี่โดนเต็มๆเลย
ให้ป้าดากินข้าวก่อนลูก
อิ่มแล้ว
กินยอด
ประดาไม่ต้องกินเยอะนะแน่นหน้าอก
ไปละอิ่มแล้ว
ของมินมัน
มันต้องซื้อผักสลัดมา จะจะปลูก จะปลูก
ยูนไปสวนไม่ดานั่น
โอ้ถ้ามันไม่ใหญ่นะมันน้อยอยู่
สลัดนะ
เออ
เพราะน้อยเดียว
เอามาผสมนะครับ
อืมเจ้าน้อยก็ใหญ่แล้ว
มาคือว่านะ
ทิ้งไป ทิ้งไปเลย ตุ่มอืม
เขาปลูกในน้ำก็ยังขึ้นนะผักสลัด
ไปไปล้างมือ ไปล้างมือไป
แล้วก็แอนนะเด้
อืม
ไปล้างมือ
ของไอของลูกสาวค่อยเนี่ยปรุงในน้ำ
ผักสลัดกันบ่
อืม
ให้น้ำมันไหลตัวเวลาเนาะ
อืม
คุณเปลี่ยนเปลี่ยนสวัสดีค่ะคุณปานีสวัสดี
เอา ทำไมน้ำล้างหน้าไม่ช่วยหรอจ้ะ
แมวกับน้ำมันไหลตลอดมันหามันยางลงไป
ค่ะ
เป็นล่างน้ำ
ว่า
อืม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ดาอ่านเม้นต์ก่อนนะคะ
เรื่องซื้อมาอีก
แม่ดาอ่านเม้นต์ก่อนนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกันเด้อนะคะ
เมน
คุณอาคมสวัสดี
ได้อย่างติดกระดอง
แอดสวัสดีค่ะ
หนูออกมาตรงนั้นล่ะ
สากลนะคะคุณ
ย่าแม่ที่เห็นหมูหนูออกมาตรงนั้นแหละ
บัวผัดนะคะเสียงไม่ เสียงอะไร ร้องจิ้งหรีดใช่ไหมใช่ค่ะจิ้งหรีด
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
คุณนงไวคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณปราณีคุณจันทิพย์คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษ เอ้าจำปาอยากกลับบ้านแล้ว คุณสนิท คุณสมศรีนะคะคุณสุวรรณ
บางคนก็กินกับผักอันนี้กันเลย
จำปาอยากกลับบ้านแล้ว
อืม
แม่นดอก
นะ
กำลังซื้อมาผักสลัด
มันละได้อัน
ไอ้ ผักกาด
ซื้ออยู่สกลนะมันละได้อันเพิ่นเลยเนาะ เม็ดมะโถโทษ
อุ้ยมันอยู่ตรงนั้นแหละ
อันสาลี่
อะไรอ่ะ
หนู
หนู
หนูคุกหนูคุก
มิกแมงหลักก็มี
หนูหนูหนู
แมงลักรถหุ่น
โดนโยนเลย
เออ
หนูหนูหนู
แม่บางตู้
ซื้อมาเลยบรอกโคลีอ่ะ
มาลงมามา
เอ็มมินน้อยชอบกินผัดบรอกโคลีผัดบรอกโคลี
หนูมันจะกัดนมมินหมดนะถ้าไม่กลับห้องอ่ะ
อุ้ย หนูเยอะเลย
ไป
อืม
หนูเยอะเลยเดี๋ยวหนูจะกินนมหมดนะ
เฝ้าห้องเลย อืมแล้วหนูจะกินนมที่ไหนอ่ะ
โอ้กินแมมแมมปะ
ถ้าไม่เฝ้าห้องหนูมันจะเอาไปหมดเลย
กินแมมแมมเนาะ
อืม
กินแมมแมมเนาะ
มันก็ขนไปหมดเลย
มันจะมันจะเอากล่องไปกินหมดเลยไปให้เจ้าแปรกินด้วย มันจะเอาไปให้ตาแปร ตาแปร
อ๋อเจ้าป้าไทยบ้านต้มไข่
พี่นาเดียจะมาขโมยเอาหมดแล้วถ้าไม่ไปเฝ้านะ
หม้อ ต้มไข่ไม่
เออมินน้อยบอกว่าพี่นาเดียขโมยอะไรนะ
อร่อยค่ะ
กับพี่เดีย
หืม
ตุ๊กตา
กับพี่อเดีย
เห็นหรือยังตุ๊กตาพี่นาเดียขโมยไปน่ะ
ก็เมื่อเช้านี้เนาะ
เห็นแล้ว
เราก็ได้อ่า